กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ ANALYTICS FC PODCAST นะครับ วันนี้อยู่กับผมบก.จิมมี่อ้นจาก The Sporting News Thailand เหมือนเดิม แล้วก็น้องโดมจากช่องกอบเขตโทษเหมือนเดิม สวัสดีโดมด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่อ้น
เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลผ่านตัวเลขสถิติต่างๆ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อเพิ่มมุมมองใหม่ๆนะครับ จะได้เห็นภาพของกีฬาฟุตบอลได้มากขึ้นได้สนุกขึ้นนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาในประเด็นที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะกำลังสนใจนะครับ ก็คือ Manchester United ก็เพิ่งประกาศปล่อยตัวนะครับดาบิด เด เคอา นะครับผู้รักษาประตูที่อยู่กับทีมมายาวนานตั้ง 12 ฤดูกาลนะครับ อยู่ด้วยกันมานานมากๆนะครับ แต่ว่าก็อำลากันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะเปิดทางผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาแน่นอนนะครับ ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าจะเป็นทางด้านของอังเดร โอนาน่านะครับผู้รักษาประตูคนปัจจุบันของอินเตอร์มิลานนะครับ ก็เป็นที่คาดการณ์แหละ แล้วก็มีความสนใจกันจริงๆนะครับ ว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดวางตัวทางด้านของโอนาน่าเข้ามาทดแทน De Gea ที่จากไปนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเทียบกันสักหน่อยนะครับ ว่าเปลี่ยนจาก De Gea มาเป็นโอนาน่าเนี่ยดีไหมนะครับ การเปลี่ยนครั้งนี้ตอบโจทย์แค่ไหนพัฒนาตรงไหนบ้าง ยกระดับทีมตรงไหนบ้าง ก็จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็ถามโดมก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าจะเปลี่ยน De Gea เป็นโอนาน่าสำหรับโดมโดมคิดยังไงบ้าง
เอาจริงผมรู้สึกว่าถ้ามองในมุมของทีมของเทนฮากเนาะผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันต้องมาถึงอยู่แล้วแหละ เพราะว่าหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านไปฤดูกาลที่แล้วกับการที่เทนฮากคุมฤดูกาลแรกนะเราจะเห็น ความผิดพลาดของ De Gea ค่อนข้างเยอะในการจ่ายบอลเนาะในการพยายามเรียกว่าไงเขาต้องการผู้รักษาประตูที่จ่ายบอลได้ดีเป็นหลักอยู่แล้วสำหรับทางด้านของเทนฮากแล้วก็ De Gea ไม่เคยตอบโจทย์ตรงนี้นะฮะเราเห็นตัวอย่างมาหลายครั้งคือความพยายามที่อยากจะเปลี่ยนสไตล์บ้างเราก็เห็นมาบ้างแต่ว่า De Gea ก็ไม่เคยทำได้เลยหรือว่าแม้แต่ในทีมชาติสเปนเนาะไม่แปลกเลยที่ De Gea ไม่ถูกติดถึงแม้ว่าจะโชว์เซฟขนาดไหนอ่ะการแค่ติด3คนสุดท้ายไปเล่นฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่เขาก็ไม่ได้ติดไปล่าสุดเพราะงั้นคำตอบมันชัดเจนอยู่ในตัวอยู่แล้วว่า De Gea ไม่ใช่นักเตะ ผู้รักษาประตูในสไตล์ที่เทนฮากต้องการนะครับก็มันก็อยู่ที่ว่า choice ต่อไปแหละว่าคนที่เข้ามาแทน De Gea เนี่ยจะดีพอหรือเปล่าหรือว่าตอบโจทย์ของเทนฮากได้มากแค่ไหนแล้วผมคิดว่าโอนาน่าเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจถ้านับจากวิธีการของเทนฮากเนาะ
ก็แน่นอนเราพูดถึงเรื่องของการจ่ายบอลเนาะก็ผมเชื่อว่าแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทุกคน รู้อยู่แล้วว่าทางด้านของการเข้ามาของผู้รักษาประตูคนใหม่มันต้องโฟกัสที่เรื่องการจ่ายบอลเนี่ยแหละสำคัญที่สุดมองจุดอื่นไม่ได้เลยนะครับก็แน่นอนเพราะฉะนั้นเรามาเทียบสถิติเลยง่ายๆเลยครับของโอนาน่า กับ De Gea เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกเราโฟกัสกันที่เรื่องของการจ่ายบอลเป็นหลักเพราะว่าเป็นจุดสำคัญแน่นอนนะครับที่ทางด้านของเทนฮากอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับก็พูดถึงเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับซึ่งพูดถึงเรื่องของความแม่นยำในการจ่ายบอลนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเนี่ยความแม่นยำจากฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโอนาน่าเนี่ยอยู่ที่ 81.3% นะครับ De Gea เนี่ยอยู่แค่ที่ 71.1% เท่านั้นนะครับห่างกัน 10% นะครับชัดเจน คือตัวเลขเนี่ยบอกชัดๆเลยว่านี่มันคือการยกระดับแน่นอนนะครับแต่ว่าเรามาลอง ลง detail นะครับ ให้มากขึ้นอีกสักหน่อยนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองคนนะครับโอนาน่ากับ De Gea เนี่ยการจ่ายบอลระยะสั้นเนี่ยกับระยะกลางเนี่ยถือว่าไม่ได้ต่างกันเลยนะครับก็เอาง่ายๆแล้วกันระยะสั้นกับระยะกลางเนี่ยเขาถือว่าอยู่ในระยะ ไม่เกิน30หลานะครับก็คือระยะสั้นเนี่ยจะวัดระยะตั้งแต่0หลาถึง15หลาระยะกลางเนี่ยจะวัด15หลาถึง30หลานะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยถ้าวัดเนี่ยความแม่นยำเนี่ยของโอนาน่ากับ De Gea เนี่ยในระยะสั้นกับระยะกลางเนี่ยอยู่ความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ 99% นะครับดีมากๆนะครับไม่ได้เป็นรองโกระดับท็อปของโลกเลยแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันมาอยู่ที่การจ่ายบอลระยะไกลเนี่ยแหละครับพอเกิน30หลาปุ๊บเนี่ยความแม่นยำของโอนาน่าเนี่ยอยู่ที่ 54% ยังถือว่าไปพอฟัดพอเหวี่ยงกับผู้รักษาประตูที่จ่ายบอลแม่นระดับโลกเช่น ทางด้านของเอเดอร์ซอนของแมนซิตี้แล้วก็อลิซงของลิเวอร์พูลนะครับเป็นต้นนะครับแต่ว่าพอเป็นระยะไกลเนี่ย De Gea เนี่ย มีการจ่ายบอลระยะไกลเนี่ยหรือเกิน30หลานะครับความแม่นยำเนี่ยแค่ 43% เท่านั้นซึ่งโอ้มันระดับท้ายๆของพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้นะครับซึ่ง แน่นอนว่า ถ้ามันเป็นฟุตบอลสมัยก่อนที่การเปิดบอลยาวมันไม่จำเป็นต้องแม่นก็ได้มันก็คงไม่ใช่ปัญหาเนาะแต่ว่าทุกวันนี้ การเปิดบอลของผู้รักษาประตูเราเห็นว่ามันเป็นอาวุธสวนกลับ ที่ทำประตูได้แล้วเนาะก็ถามโดมก่อนเรื่องนี้มันเห็นชัดๆว่าปัญหาของ De Gea มันอยู่ที่การจ่ายบอลระยะไกลเนี่ยแหละ การไม่มีอาวุธตรงนี้เนี่ยจากภาพที่เราเห็นในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยโดมคิดว่ามันทำให้แมนยูเนี่ยเสียเปรียบอะไรไปบ้างจากตรงนี้
เอาจริงผมรู้สึกว่าใช้คำว่าไงถ้าสมมุติว่าแมนยูเจอกับเกมที่มันอาจจะ ดุเดือดถูกไหมอาจจะโดนคู่แข่ง press อย่างหนักอะไรเงี้ย ผมว่า De Gea จำเป็นถูกไหมเขาจะมีเปอร์เซ็นต์กับการจ่ายระยะสั้นกับระยะกลางได้โอเคถูกไหมแต่สมมติว่าโดนบีบหนักขนาดที่ว่าถูกบังคับให้จ่ายระยะไกลมันเหมือนกับเป็นว่าจ่ายให้คู่แข่งเอามาบุกต่อเลยมันมากขนาดนั้นเอาจริงอย่างบทสัมภาษณ์ก่อนนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยก็มีการพูดถึงเปรียบเทียบนะระหว่างโอนาน่ากับ De Gea เหมือนกัน เขาพูดถึงโอนาน่าประมาณว่าเป็นอาวุธสำคัญในการเล่นงานจากบอลยาวของเขาเลย ต่างกับที่แมนยูเป็นนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราได้ดูเราดูด้วยตาก็เห็นภาพเลยว่า De Gea เวลาเตะบอลยาวส่วนมากเนาะซึ่งเปอร์เซ็นต์ยิ่งย้ำว่ามันชัดเจนว่ามันเป็นอย่างที่เราเห็นจริงๆว่าส่วนมากที่ De Gea เปิดบอลยาวเนี่ยมันมักจะไม่เข้าเป้าไม่ถึงเพื่อนหรืออาจ จะหนักขนาดที่ว่าเตะยาวอาจแล้วก็ออกข้างไปเลยแล้วฝั่งตัวเองก็ไม่ได้อะไรเลยคือผมว่า De Gea เนี่ย มีปัญหาพอสมควรกับการจ่ายบอลนะเพราะว่าโอเคแหละฤดูกาลนี้ผมยังมองว่าเขามีการพัฒนาขึ้นนะเมื่อเทียบกับมาตรฐานเขาเองนะฮะเขามักจะจ่ายช็อตที่ถูกมากขึ้นแต่สำคัญคือ timing ก็ยังไม่ดีเพราะว่าอาจจะคิดนานไปหรือว่าเลือกจังหวะนานไปเราเห็นหลายครั้งนับตั้งแต่ช่วงนัดแรกๆที่แมนยูโดนเล่นงานถูกไหมช่วงแรกๆในช่วงต้นฤดูกาลที่แพ้จากการที่เขาจ่ายบอลไม่ค่อยดีหรือบิวอัพไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่กับการเล่นตรงนั้นเนี่ยมันส่งผลต่อทีมภาพรวมหรือว่าการเล่นของวิธีการเทนฮากอยู่แล้วเมื่อเทียบกันกับโอนาน่าเราเห็นชัดเจนเหมือนกันครับยกตัวอย่าง ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงจะเห็นว่า ฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยโอ้โหยืน4คนเลยใช้4คนในการบีบข้างหน้าของโอนาน่าเพราะฉะนั้นเหมือนเขาถูกบังคับว่าจำเป็นเหลือ choice เดียวคือคุณต้องจ่ายยาวแล้วคุณต้องจ่ายยาวให้แม่นเท่านั้นถึงจะรอด นะครับซึ่งถ้าเราพูดกันยกตัวอย่าง สถานการณ์เดียวกันถ้า De Gea โดนอย่างนี้ เขาก็จะจ่ายยาวแต่ก็มีโอกาสพลาดสูงถูกไหมกลับกันเนี่ยโอนาน่าหลายๆครั้งเนี่ยไปย้อนดูพวกไฮไลท์หรืออะไรได้เลยหรือว่าถ้าใครได้ดูนัดชิงผมเชื่อว่าจะเห็นภาพอยู่แล้วว่า โอนาน่าเนี่ยสามารถเลือกผู้เล่นที่อยู่ฝั่งไกลได้ค่อนข้างจะดีไม่เป็นตัวแบ็คหรือว่าบางทีแบ็คอาจจะดึงตัวประกบให้ทำให้ผู้เล่นระยะไกลคนหนึ่งได้มีที่ว่างแล้วก็โอนาน่าก็จ่ายไปได้อยู่ดีทำให้อินเตอร์มิลานสามารถเล่นต่อได้นะเป๊ปก็ยกตัวอย่างว่าถ้าบอลยาวโอนาน่า work เนี่ยมันถึงกองหน้าและกองหน้าสามารถจะพักแล้วก็จะเล่นต่อได้เลยทำให้วิธีการของอินเตอร์มิลานมีความอันตรายอยู่แล้วอันนี้เขาพูดตั้งแต่ก่อนแข่งนัดชิงนะแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงในนัดชิงชนะเลิศนะที่เป๊ปพูดก็จะเห็นว่าจำเป็นอย่างมากนะกับอาวุธที่จะต้องมีความหลากหลายนะในการเล่นงานคู่แข่งในยุคนี้บางคนอาจจะบอกว่า แบบในเชิงแบบว่ากันแนะกันแหนหน่อยนะว่าถ้าอยากได้โกที่จ่ายบอลดีทำไมไม่เอากองกลางมาเล่นอะไรเงี้ยแต่เราพูดถึงความเป็นจริงมันก็คงไม่ได้ถูกไหมฟุตบอลมันพัฒนาไปแล้วเนาะเราต้องการ ฟุตบอล ใช้คำว่าไงโดยทั่วไปหรือว่าในระดับถ้าคุณอยากจะเป็นระดับท็อปอะไรแบบเนี้ยคุณปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณต้องมีโกในรูปแบบนี้ นะครับเรื่องเซฟก็สำคัญแต่ว่าเรื่องการจ่ายบอลก็สำคัญไม่แพ้กัน ไม่งั้นคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับท็อปอย่างเขาก็ได้นะครับ
คือถ้าเรามามองดูรายละเอียดจริงๆเอาพูดถึงเรื่องการจ่ายบอลยาวเนาะ
ครับ
ก็ยอมรับว่าเหมือนที่โดมพูดว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเรามองไปที่เกมบุกอย่างเดียวเนาะการสวนกลับเร็วแต่ว่าถ้าเราเปิดบอลไม่ดีมันส่งผลเสียกับเกมรับด้วยเหมือนที่โดมบอกเพราะเหมือนเตะ บอลคืนให้กับคู่แข่งเนาะซึ่งเรามองที่ทีมใหญ่ๆก็ได้ครับการจ่ายบอลยาวเนี่ยหรือเกิน30หลาเนี่ย De Gea แย่กว่าใครบ้างในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับเอาแค่เฉพาะโกทีมใหญ่ๆแน่นอนว่าแย่กว่า เอเดอร์ซอนกับอลิสซงซึ่งเป็น2คนที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ แย่กว่าเกป้านะครับซึ่งเป็นอันดับ3นะครับ
อืม
ของลีกตอนนี้นะครับในเรื่องจ่ายบอลนะครับเกป้าคือผู้รักษาประตูที่มีสถิติดีที่สุดเป็นอันดับ3นะครับอูโกโยริสผู้รักษาประตูของสเปอร์ก็แย่กว่านี่4ทีมแล้วนะครับซึ่งใน Big Six เนี่ยจากคู่แข่งทั้งหมดเนี่ย De Gea เนี่ย ในการจ่ายบอลยาวนะอยู่อันดับ5นะครับก็คือดีกว่าทางด้านของแอรอนแรมสเดลของอาร์เซนอลแค่คนเดียวนะครับแต่ว่าแย่กว่าใครอีกบ้างนะครับไม่ได้มีแค่ Big Six ในพรีเมียร์ลีกเนาะแย่กว่านิกโป๊ปของนิวคาสเซิลซึ่งก็ เรียกว่าเป็น Big Seven ก็พอได้ตอนนี้นะครับแย่กว่านิกโป๊ปอีก
อืม
นะครับแล้วก็แน่นอนแย่กว่าผู้รักษาประตู จากทีมระดับกลางอีกหลายคนแอสตันวิลล่าปีนี้อาจจะมีมาลุ้นพื้นที่ยุโรปก็แย่กว่าทางด้านของเอมิเลียโนมาร์ติเนสนะครับฟูแล่มที่ก็เป็นทีมครึ่งตารางบนก็แย่กว่าเบนเลโนนะครับแล้วก็รวมถึงผู้รักษาประตูอย่างดาวิดรายาด้วยเป็นต้นนะครับของเบรนท์ฟอร์ดที่ก็อาจจะเป็นโกของสเปอร์ในฤดูกาลนี้หรือ ทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกก็ยังเป็นไปได้ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าจากสถิติมันแสดงให้เห็นว่า มันจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆที่จะต้องเอา De Gea ออกผมเข้าใจว่าหลายๆคนไม่มีใครอยากเห็นหรอกตำนานของทีมต้องออกไปนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าแฟนแมนยูก็เข้าใจดีว่า De Gea ต้องไปจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนการเข้ามาของโอนาน่ามันตอบโจทย์ไหมจากสถิติบอกให้เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วครับว่ามันตอบโจทย์นะครับอย่างที่บอกว่าโอนาน่าเนี่ยมีสถิติการจ่ายบอลที่แม่นยำมากนะครับเขามี ค่าเฉลี่ยทั้งหมดอยู่ที่ 81% 81.3% นะครับ ส่วนในเรื่องของการจ่ายบอลยาวก็แม่นยำถึง 54% ซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ยเอาง่ายๆครับ มันจะพาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจากที่มีผู้รักษาประตูที่จ่ายบอลแม่นยำสู้ทีมหัวตารางแทบจะไม่ได้เลย มันจะพาแมนยูเนี่ยกระโดดขึ้นไปเป็นอันดับ 3 ของลีกเลยนะครับ เพราะว่าสถิติของโอนาน่าในการจ่ายบอลอยู่ในระดับเดียวกันกับทางด้านของเกป้าของเชลซีซึ่งเป็นอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับ มันจะตอบโจทย์มากๆ มันจะพาแมนยูเนี่ยจากการจ่ายบอลขยับข้ามไปอีกเยอะเลยนะครับ จนขึ้นไปอยู่อันดับ 3 คือจะเป็นรองแค่เอเดอร์ซอน ของแมนซิตี้กับอาริซงของลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนมันเป็นการยกระดับเยอะมาก โดมคิดว่าพอได้ประสิทธิภาพในการจ่ายบอลของโอนาน่ามา คิดว่าแมนยูจะเพิ่มมิติเกมรุกที่น่ากลัวขึ้นอีกมากแค่ไหน
ผมว่ามันเหมือนเป็นการ เรื่องปลดล็อกอะไรบางอย่างเนาะกับแมนยูที่กำลังจะทำอยู่กับวิธีการที่เทนฮากพยายามทำนะเพราะว่าผมเคย list ปัญหาของแมนยูออกมาน่าจะประมาณ4จุดหลักๆก็คือกองหน้ากองกลางที่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงซึ่งเราพูดไปแล้วกับคลิปของเมสันเมาท์ผู้รักษาประตูก็เช่นเดียวกันรวมถึงแบ็คขวาที่อาจจะต้องแก้นะซึ่งถ้านับจนถึงตอนนี้ก็มีโอกาสจะแก้2จาก4ปัญหาที่แมนยูมีอยู่ในมือถูกไหมฮะซึ่งก็ถือเป็นเรื่องดีมากแล้วผมคิดว่าการแก้จากส่วน build up เนี่ยก็ค่อนข้างจะสำคัญเพราะว่า คุณจะเห็นเลยว่าถ้าหากว่า สมมุตินะคู่แข่งตอนเนี้ยเรามองไปเนี่ยพรีเมียร์ลีกมันไม่ได้เหมือนกับเมื่อสัก 5-10 ปีก่อนแล้วที่คู่แข่งถ้าสมมติเป็นทีมรองเงี้ยเขาจะมานั่งรอแล้วก็จะเล่นเกมรับเป็นหลักหรือจะรอเล่นโต้กลับอย่างเดียว บางทีเขาพยายามตัดตั้งแต่แดนบนเลยด้วยซ้ำหรือว่าพยายามตัดท่อน้ำเลี้ยงการบิวอัพถ้าสมมติว่าคุณมี option ในการบิวอัพไม่มากพออะไรเงี้ย คุณเกิดปัญหาได้ถูกไหมสมมุติว่า อย่างที่เราเห็นการโกจ่ายไม่ได้จ่ายบอลยาวไม่ได้อะไรอย่างนี้หรือว่าแม้แต่กองกลางอะไรเงี้ยที่อาจจะมี option จ่ายบอลไม่ค่อยดีนักอะไรหรือทำได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเก่งอะไรเงี้ยมันก็ไม่พอแล้วคุณต้องการความหลากหลายภายในทีม ผมว่าการมาของโอนาน่าเนี่ยเป็นการปลดล็อกอะไรหลายอย่างของแมนยูการจ่ายบอลยาวขึ้นไปให้กับผู้เล่นแมนยูเล่นเกมโต้กลับหรือแม้แต่การเรียกว่าหนีจากการกดดันของคู่แข่งตรงนี้มันช่วยให้แมนยูสามารถที่จะไปถึงพัฒนาการอีกขั้นหนึ่งได้เพราะว่าจริงๆแล้วฟุตบอลเทนฮากเนี่ยในความเห็นของเขาไม่ใช่ฟุตบอล10-10แน่นอนอยู่แล้วมันต้องการ11-11เนาะเขาจะไม่ตัดโกออกจากสมการนะหรือว่าอย่างวิธีการของโอนาน่าเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่า ถ้าเป็น heat map อะไรเงี้ยในหลายๆเกมเวลาเขาเล่นให้กับอินเตอร์เนี่ยจะเห็นว่าเขามีความมั่นใจมากในการเล่นเนาะแล้วก็เขามักจะไปมีส่วนร่วมกับการ build up เสมอ บางครั้งเนี่ยยิ่งแมนยูเทนฮากต้องการบทขยี้คู่แข่งมากเท่าไหร่ยิ่งต้องการโกที่มีส่วน กับการเล่นบอลมากเท่านั้นหรือว่ามีส่วนให้ลายกองหลังดันสูงขึ้นได้เท่านั้นเพราะว่าจะเห็นว่า heat map ของ ของโอนาน่าเนี่ยอยู่เกือบครึ่งสนามเลยในบางครั้งบางเกมนะหรือไปรับบอลไกลขนาดนั้นเลย เพื่อที่ว่าเพื่อนจะได้ย้อนกลับมาแล้วเขาก็โยนยาวสวนไปข้างหน้าระยะทำการก็จะมีมากขึ้นเนาะสำหรับแนวรุกที่จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรแบบนะครับก็เป็น option สำคัญที่ปลดล็อกอะไรหลายอย่างกับแมนยู และผมเชื่อว่าเป็นมุมที่เทนฮากก็มองแล้วก็หวังให้มันเกิดขึ้นมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละแต่ว่าอย่างที่เราเห็นกันว่า De Gea ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ ผมว่าภาพรวมมันก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการที่โอนาน่าจะเข้ามา
คือเมื่อกี้มันน่าสนใจเรื่องหนึ่งตรงที่โดมบอกว่าเราจะได้เห็นผู้รักษาประตู ของแมนยูออกมามีความมั่นใจในการเล่นนอกกรอบมากขึ้นเนาะซึ่งเราเห็นแล้วว่าโอนาน่าตรงเนี้ยมีตรงนี้แต่ว่ามันมีสถิติที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าวัดจากจำนวนครั้งของการเล่นนะจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของ
ครับ
De Gea เนี่ยมีสถิติที่ในฤดูกาลที่ผ่านมานะมีสถิติที่ต้องออกมาเล่นนอกกรอบเขตโทษมากกว่าโอนาน่าซะอีก ซึ่งเรานั่นมันหมายความว่า De Gea เนี่ยโดนเทนฮากเนี่ยพยายามจับให้ไปเล่นนอกกรอบเยอะมากนั่นหมายความว่าคือมันสะท้อนว่าขนาดมีโกที่ไม่ได้เก่งในการเล่นนอกกรอบเทนฮากยังพยายามใช้พยายามผลักเพราะเขาเห็นว่ามันสำคัญกับแท็กติกของเขาจริงๆนะครับซึ่งผมเชื่อว่าโอนาน่าเนี่ยอยู่ลีกอิตาลีมันไม่จำเป็นต้องออกมา เล่นนอกกรอบเซตบอลอะไรเยอะแยะอยู่แล้วเนาะแต่เขามีความสามารถตรงนี้นะครับแม้ว่าสถิติมันจะไม่ได้แสดงให้เห็นว่าเขาเล่นเยอะก็ตามเนาะแต่ว่าพอโอนาน่าเนี่ย ซึ่งถนัดตรงนี้อยู่แล้วมาอยู่ในมือโค้ชที่ต้องการความสามารถตรงนี้แบบเทนฮากและเขาแสดงให้เห็นแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมาว่า อย่างที่บอกขนาดโกไม่ถนัดยังพยายามฝืนให้เล่นถ้ามีโกที่ถนัดเล่นออกมาเนี่ยเราคงได้เห็น โกออกมาเล่นนอกกรอบเยอะแน่นอนสำหรับแมนยูแล้วมันก็น่าสนใจมากๆว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมันจะทำให้แมนยูดูน่ากลัวมากขึ้นแค่ไหนเนาะก็ตรงนี้ น่าสนใจมากๆเนาะเราพูดถึงเรื่องการจ่ายบอลไปเยอะแล้วชัดเจนว่ายกระดับมากๆนะครับยกระดับมากๆเรามาดูเรื่องของ
ครับ
การป้องกันบ้างดีกว่า นะครับเพราะว่าแน่นอนเราพูดถึง De Gea เราพูดถึงการป้องกันที่เหนียวแน่นนะครับแต่ว่าถามว่ามันเป็นการยกระดับขึ้นไหม จากฤดูกาลที่ผ่านมาก็บอกเลยว่าดีขึ้นนะครับคือโอนาน่าไม่ได้แย่กว่า De Gea แน่นอนนะครับเอาจากสถิติการเซฟฤดูกาลที่ผ่านมาค่าเฉลี่ยของ De Gea อยู่ที่ 71.1% โอนาน่าเนี่ยอยู่ที่ 73.5% นะครับซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเรทที่ใกล้เคียงกันแต่ว่าก็จะไม่บอกนะครับว่าโอนาน่าดีกว่าเพราะว่า De Gea โดนทดสอบเยอะกว่าโอนาน่าเยอะนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเพราะว่าโอนาน่าเนี่ย มีช็อตที่จะต้องเซฟเนี่ย ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยแค่83ครั้งนะครับแต่ว่า De Gea เนี่ยมีถึง 142 ครั้งนะครับ เกือบ 2เท่าพูดง่ายๆคือ
อืม
De Gea เจองานเยอะกว่าโอนาน่าเกือบ 2 เท่านะครับ ซึ่งก็ตามเรื่องความแข็งแกร่ง อันนี้มันขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของทีมเนาะที่ต้องเผชิญนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คงต้องบอกว่าจริงๆต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์ของ โอนาน่าในการเซฟกับ De Gea เนี่ยใกล้เคียงกัน ซึ่งอันนี้ไว้ใจได้ในระดับหนึ่ง แต่เราก็ต้องมาดูว่า โอนาน่าเนี่ยถ้าเจอบททดสอบเท่ากับ De Gea เมื่อปีที่แล้ว 140 กว่าครั้งเนี่ยจะยังเหนียวอยู่เท่าเดิมหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดเทนฮากไป แก้ กองหลังให้แข็งแกร่งขึ้น ทีมให้แข็งแกร่งขึ้น หรืออาจจะมองเหมือน ที่เรามองนะว่าถ้าครองบอลได้มากขึ้น ปัญหาเกมรับมันก็เจอน้อยลง ตรงนี้โดมคิดว่าไง คิดว่าการเอาโอนาน่าเข้ามาเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้เกมรับของแมนยูมันครองบอลได้มากขึ้น หรือว่ารัดกุมขึ้นไหม จะช่วยลดโอกาสที่แมนยูจะเจอช็อตยิงเนี่ย
อืม
ลดน้อยลงหรือเปล่า
ผมเห็นมุมนั้นแหละครับก็เกี่ยวกับการ control ของเกมของแมนยูน่าจะสามารถทำได้ดีขึ้นเนาะเมื่อผู้รักษาประตูสามารถที่จะช่วยครองบอลได้หรือว่าช่วยเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าสำคัญนะสมมุติว่ากองหลังย้อนกลับมาอย่างเงี้ยผู้รักษาประตูก็ จะเลือกจ่ายย้อนกันไปกันมาแค่กองหลังก็จะอยู่แค่ตรงหน้าปากประตูถูกไหมแล้วก็มีโอกาสที่จะพลาดมากขึ้นถ้าหากว่าคู่แข่งเนี่ยเลือกที่จะบีบหรือว่าบดบี้เข้าใส่ แต่ถ้าสมมติว่าบอลสามารถไปข้างหน้าได้หรือแม้แต่การครองบอลแล้วก็ขึงคู่แข่งไว้ได้เนี่ยแทบจะตลอดมันก็สามารถป้องเป็นอีกวิธีนึงแหละในการที่จะป้องกัน ให้คู่แข่งมายิงใส่เราได้น้อยลงนะครับผมคิดว่าน่าจะออกมาในมุมนี้เนาะแล้วก็โอนาน่าก็จะเป็นคนที่ช่วย จุดนี้ได้นะครับเพราะว่า De Gea เนี่ยผมก็เห็นหลายครั้งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการแก้ไขที่มันง่ายสุดกับการปกปิดจุดอ่อนของเขาเนาะในการจ่ายบอลยาวพวกนี้ก็คือการจ่ายสั้นให้กับผู้เล่นใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นกองหลังหรือแม้แต่กองกลางที่ถอยมารับซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะโดนคู่แข่งประกบติดและบางทีเขาก็จ่ายช้าเกินจนโดนตัดหน้าปากประตูแล้วก็โดนเข้ามายิงอะไรแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งในฤดูกาลล่าสุดเนาะบางครั้งก็อาจจะเซฟได้บ้างบางครั้งอาจจะเซฟไม่ได้อาจจะโดนยิงเข้าไปเลยก็มีซึ่งมันทำให้ มันเกิดความไม่นิ่งอ่ะในเกมรับในภาพรวมเนาะถ้าหากว่ามีผู้รักษาประตูที่มั่นใจในการเล่นบอลด้วยเท้าอะไรแบบนี้หรือว่าการช่วยตรงนี้ผมเชื่อว่าการ control ต่างๆมันก็จะนิ่งมากขึ้นไปด้วย
ก็ต้องบอกว่ามีอีกมุมหนึ่งที่ผมคิดว่าสถิติแสดงออกมาแล้วผมว่าน่าสนใจนะครับ ก็คือโอนาน่าอย่างที่ผมบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเจอช็อตยิงที่เข้ามาท้าทายเขาเนี่ยการเซฟเนี่ยไม่ค่อยเยอะเนาะ84 ครั้ง แต่ว่ามันคือ rate ของทีมที่แสดงให้เห็นแล้วว่าพร้อมที่จะลุ้นแชมป์คือปีที่แล้วอย่างที่เราเห็นกันอินเตอร์มิลานนะครับ แน่นอนเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่งสถิติเกมรับของพวกเขาเนี่ยในเรื่องของทำให้ผู้รักษาประตูต้องเจอสถานการณ์ที่ต้องออกแรงเซฟเนี่ยใกล้เคียงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคือแมนซิตี้เนี่ยจะน้อยกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยคืออยู่ในระดับใกล้เคียงกันสมกับเป็นคู่ชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปีที่แล้วที่ผมจะสื่อก็คือนั่นหมายความว่าถ้าโอนาน่าเนี่ยอยู่ในทีมที่อยู่ในระดับหัวแถวของยุโรปเนี่ยเขาไว้ใจได้มากๆครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การเซฟของเขาเนี่ยมันดีกว่าทางด้านของเอเดอร์ซอนเยอะมากๆนะครับพูดง่ายๆก็คือโอนาน่าเนี่ยเปอร์เซ็นต์การเซฟเนี่ยอยู่ที่
อืม
73.5% เอเดอร์ซอนเนี่ยแค่ 62.3 เองนะครับนั่นหมายความว่าคุณมีโกที่เซฟดีกว่าโกแมนซิตี้ซะอีกแถมถ้าเกิดคุณทำให้ทีมของคุณไม่เจอโอกาสยิงเยอะๆใกล้เคียงกับแมนซิตี้นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะเสียประตูได้น้อยกว่าแมนซิตี้อีกนะ ซึ่งเรามามองที่แมนยูซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงกับแมนซิตี้ในทุกรายการเนาะ
ครับ
มันจะเป็นความได้เปรียบใช้ความว่าไม่ใช่ความได้เปรียบมันจะเป็นการยกระดับที่ดีมากๆและอาจจะเป็นจุดได้เปรียบกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยในเมื่อคุณสามารถหาผู้รักษาประตูที่โอเคแหละจ่ายบอลโอนาน่าก็ยังไม่ได้จ่ายบอลแม่นเท่าเอเดอร์ซอนเนาะแต่ว่าคุณทดแทนมันด้วยเปอร์เซ็นต์การเซฟที่ดีกว่าเอเดอร์ซอนมากเหมือนกัน มันอาจจะเป็นจุดที่แสดงให้เห็นได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราบวกลบกันเรื่องของการเซฟกับเรื่องของการจ่ายบอลอย่างน้อยแฟนแมนยูมั่นใจได้แล้วว่าคุณมีผู้รักษาประตูที่ดีไม่แพ้กับแมนซิตี้ซึ่งมันหมายความว่าคุณได้ยกระดับไปอยู่ในจุดที่ใกล้กับแมนซิตี้มากขึ้นแล้ว
อืม
ตรงนี้โดมมองว่ายังไงบ้างมันเป็นการยกระดับแมนยูให้ใกล้เคียงกับการ ขึ้นไปท้าสู้กับแมนซิตี้มากขึ้นขนาดไหนหรือว่าโดมมองว่ามันจะช่วยให้ แมนยูอยู่ในจุดที่พร้อมและที่จะปีนี้แหละ ท้าชนกับทางด้านของแมนซิตี้ได้เพราะเหมือนที่โดมบอกว่าได้โอนาน่ามาสำหรับโดมแก้ไปปัญหาจาก2ใน4
คือผมมองว่าการยกระดับไปสู้กับแมนซิตี้ถ้าพูดถึงการลุ้นแบบลุ้นแชมป์แบบระยะยาวเนี่ยผมก็ยังคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเนาะกับการปรับเข้าหากันในภาพรวมของทีมถูกไหมครับเพราะว่าโอนาน่าจริงแล้วมันก็มีวิธีการที่ต่างกันกับ De Gea ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะเราเห็นหลายๆครั้ง ที่ดูที่อินเตอร์นะผมเห็นบางครั้งก็จะยืนสูงกว่าเซนเตอร์2คนด้วยซ้ำซึ่งไอการวิธีการที่เขาเล่นแบบเนี้ยมันทำให้วิธีการ press ของคู่แข่งเนี่ยจะค่อนข้างจะงงค่อนข้างจะรับมือกับมันไม่ค่อยถูกนะเพราะว่าเมื่อมันก็จะแปลกๆถูกไหมเมื่อโกมายืนสูงกว่าเซนเตอร์2คนที่อยู่ข้างล่างถูกไหมแล้วก็
อืม
จะ press บางทีก็เลือกบางถ้าไปเลือก press ใส่โอนาน่าก็อาจจะโดนบอลยาวใส่หรือถ้า press ใส่กองหลังโอนาน่าก็อาจจะหาตัวว่างอะไรแบบประมาณนั้นซึ่งการที่จะยกระดับไปสู้กับแมนซิตี้ผมยังมองว่าอาจจะยังต้องใช้เวลามากกว่านี้นะถ้าพูดถึง สู้แบบยาวๆแบบเกมยาวในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแต่ถ้าสู้กันโดยตรงผมเชื่อว่าโอกาสก็จะมีมากขึ้นพอสมควรกับการที่ได้ผู้รักษาประตูที่มาอัปเกรดในเรื่องตรงนี้ที่ถือเป็นปัญหาหนึ่งนะหนึ่งในปัญหาของแมนยูในฤดูกาลล่าสุด
ก็ที่โดมพูดก็เหมือนกับว่าถ้าจะสู้ระยะยาวเนาะวัดกัน
ครับ
มันก็แมนซิตี้มันก็เหนือกว่าแต่ถ้าสมมุติมาเจอกันนัดชิง FA คัพอะไรอย่างงี้เหมือนปีที่แล้ว
อืมๆ
ก็จะมีโอกาสที่จะดูรู้สึกว่าแบบสู้ได้มากขึ้นเนาะ
ใช่ๆๆ
ประมาณนั้นใช่ไหม ก็จากที่เราคุยกันวันนี้ก็เอาสรุปเลยว่าดีขึ้นแน่นอนยกระดับขึ้นแน่นอนจาก De Gea เป็นโอนาน่าเกมรุกชัดเจนเกมรับไม่ต้องห่วงว่าเสีย De Gea ไปจะไม่มีคนมาเซฟเนาะโอนาน่ามี potential ที่ดีในการที่จะช่วยทำให้เกมรับของแมนยูรัดกุมมากขึ้นแล้วกันไม่ต้องเสียวเหมือน แต่ก่อน นะครับ ไม่ต้องพึ่งหลวงพ่ออีกต่อไปก็
<chuckles>
หลักๆเลยคือต้องได้ โอนาน่าต้องเอามาให้ได้นะครับก็เราเชื่อว่าโอนาน่าจะเป็นดีลที่ตอบโจทย์แมนยูแน่นอนนะครับแค่ต้องซื้อมาให้ได้เท่านั้นเอง นะครับ ก็วันนี้เป็นทั้งหมดของรายการ ANALYTICS FC นะครับก็ ขอบคุณน้องโดมจากช่องกรอบเขตโทษมากๆนะครับ
ครับ
ก็แล้วก็พบกันใหม่นะครับกับน้องโดมแล้วก็ผมบก.จิมมี่อนจาก The Sporting News Thailand กับรายการ ANALYTICS FC Podcast นะครับก็ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ